เอ้าเฮ็ดหยังใหญ่
ว่าไงก็
เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยลกหญ้าออกจากเขาเนี่ยมันหญ้าหลายวะ
กล้าอยู่บ่นั่นน่ะ
ฮะ
ไม่กล้าอยู่บ่น่ะกล้าอยู่บ่
วางได้ก็
กล้าอยู่บ่น่ะ
ว้ายบักกะนี่มาแต่ไสวะมาถามว่ากล้าบ่กล้าบ่ว่ากูเป็นไผนะ
โอ้ยเขาบ่ได้หมายความว่าจังซั่น้
โอ บักกะนี่
ถามมึงสิล่ะกล้าบ่นั่นน่ะ
โอ้อากาศแรงร้อนกูกล้าแล้วมึงเอากูบ่ล่ะ
ข่อยบ่ได้หมายความว่าจังซั่น้
โอ บักกะนี่มึงวางได้
มันซ้ำนั้นกล้าอยู่บ่ซ้ำนั้นกล้าอยู่บ่นั่นน่ะ
เอาซ้ำนี่ตัวซ้ำนี่ก็กล้าอยู่แล้วมึงเอากูบ่ล่ะเอาบ่มึงเอาบ่มึงมาเลยมึงเอาบ่
โอ้ย ข่อยหมายความว่าถามนี่แหมเขาบ่ได้หมายความว่าจังซั่นเด้เขาถามว่ากล้าบ่บ่นั่นน่ะ
ยังบ่แล้ว
มันน้อยๆนึงมันกล้าพ่อบ่นั่นน่ะก้ล้าแหม
น อยๆใส่ตัวกูก็ใหญ่อยู่ครับนี่ซ้ำนี่ก็กำปั้นซ้ำนี่ก็ใส่มึงลงถอยหมดเด้อกล้าอยู่ซ้ำนี่ก็ได้พออยู่แล้วกูพอตัวอยู่แล้ว
โอ้ ย ข่อยว่ากล้าเจ้าน่ะมันน้อยมันพ่ออยู่บ่ซ้ำนั่นนะ
กล้าไหน
กล้าได้ให้หน้าเจ้านี่แหม
เนี่ย
เออว่ามันกล้าท่าตีท่าต่อยเดี๋ยวนี้เจ้าคือส่งนักเลงแท้ถามซื่อก็ได้
ถามว่ากล้าอยู่หน้านี่
เออ
พอบ่
เออ
กูว่ากล้าได้ให้หน้าเนาะกล้าได้ให้หน้ากล้าบ่ก้ล้าบ่ก็
โอ ย
กูก็ศูนย์แล้วเนาะ
ตาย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 
ให้ให้งานมีเมื่อยจะมากล้าบ่กล้าบ่เอามึงแล้ว
ถามซ้ำนี่ก็นักเลงไปดอกส่งนักเลงให้
ว้าย เว้าบ่รู้เรื่องซุมนี่ จักมาแต่ไสมาถามว่ากล้าบ่กล้าบ่